ประจำวันนะครับ ช่วง Covid-19 นะครับ สังเกตดูปกติเนี่ย ผมก็จะมาทานอาหารเช้า ที่ coffee shop แต่วันนี้ ร้านอาหารปิดก็ตามนโยบาย อันนี้ทางเจ้าของร้าน ผู้ขายอาหารก็ต้องปรับตัว ก็เป็นการขายอาหารแบบ น็อตวันนี้ มีอะไร
มีผัดกะเพรากับผัดหน่อไม้ใส่ไก่
กะเพราเป็นกะเพรา
กะเพราหมู
โอเคโอเค กะเพราหมูก็ ก็แต่เดิมเนี่ยเราก็ ขายกันใน coffee shop นะครับ แต่วันนี้ก็ต้องมาขาย แบบ ปรับตัวตามสถานการณ์ราคาก็ลดลง วันนี้ก็มีผัดกะเพราหมูกับกับ ผัดหน่อไม้ มีไข่ดาวด้วยใช่ไหม
ค่ะ
เออนะครับ นี่แหละครับ ก็ชีวิตประจำวันเวลาทุกวันเราก็ต้อง ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะครับ ตื่นเช้าขึ้นมาก็ต้องหาอาหารกิน
อืม
ทำงานก็ต้องทำแต่ในห้อง นะครับ ถึงตอนเย็นก็ออกมาหาอาหารกิน กลางคืนก็นอน ก็หวังว่าสถานการณ์คง หมดไปเร็วๆนี้นะครับ โอเคครับ วันนี้สวัสดีครับ